ลำดับแต่นี้ไป ขอให้เราทั้งหลายโปรดเตรียมตัว ปฏิบัติ ภาวนา ที่เราทั้งหลายได้ปฏิบัติมาเป็นประจำ การภาวนานั้น เพื่อเป็นเครื่องรักษา จิตใจของเรา ให้อยู่ในคุณธรรม อันเป็น ทางนำมาให้เกิดความสุข เพราะความสุขเป็นที่ต้องการของเราทั้งหลาย แม้จะทำงาน ความเหน็ดเหนื่อยลำบากยากเท่าไหร่ ความมุ่งหวังก็ต้องการความสุขนั่นเอง ความสุขทุกอย่าง ต้องมีการเสียสละมีการลงทุน มีการ ต่อสู้ในควรที่ต่อสู้ บางอย่างก็ต้องอดทนจึงจะได้มาซึ่งความสุข ไม่มีความสุขใดๆอันเป็นฐานมั่นคงของชีวิต จะได้มาโดยการไม่กระทำและไม่พยายาม ความสุขทุกอย่างที่เกี่ยวเนื่องโดยร่างกายชีวิตความเป็นอยู่ เราก็ได้ต่อสู้มาทุกวี่ทุกวัน ทั้งด้านความรู้ ทางจิตใจทั้งการงานที่ใช้ ถึงแม้ว่าความเหน็ดเหนื่อยเท่าไรเราก็ต้องทำถ้าไม่ทำก็ยิ่งย่ำแย่ เป็นคนดีมีความสามารถ ความฉลาดขึ้นมา ล้วนแต่ได้จากการฝึกอบรมทั้งนั้น เพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายเข้าใจ การปฏิบัติให้ถูกต้อง ตามหลักแห่งความเป็นจริง แท้จริงการภาวนานั้น เป็นงานที่ละเอียด เป็นงานที่ เราจะต้องใช้สติ ใช้ปัญญาอันถูกต้อง เพื่ออบรมจิตใจของเราณภายใน เพราะจิตใจนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ในการ กระทำทั้งหลาย ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัส ว่า ความดีความชั่วทั้งหลาย สำเร็จมาจากใจ มีใจนี่เป็นใหญ่ ถ้าใจดีแล้วการกระทำทุกอย่างก็ดี ถ้าใจชั่วแล้วพูดอยู่ทำอยู่ก็ ต้องทำอยู่ด้วยความชั่วนั้นมันหนุนบังคับให้ทำ เพราะความชั่วที่มีอยู่ในใจนั้น เลยกลายเป็นใจเป็นใหญ่หัวหน้าในทางความชั่ว เพราะฉะนั้นจึงมีการอบรมจิตใจให้ดี เพื่อจะได้เหินห่างจากความไม่ดี อบรมจิตใจให้สงบ เพื่อเหินห่างจากความวุ่นวาย อบรมจิตใจของเราให้สะอาด เพื่อให้พ้นจากความมัวหมอง การอบรมจิตใจของเราให้สงบ เพื่อให้ได้มาซึ่งความสุข ให้พ้นจากทุกข์ เพราะฉะนั้นจิตจะสงบได้ต้องอาศัยจิตใจดี ปรับปรุงให้ดีทำความเข้าใจให้ตรงให้ถูกต้อง ให้จิตเกิดศรัทธาในการปฏิบัติเพราะงานส่วนนี้เป็นงานที่ละเอียด ถ้าจิตใจหยาบหยาบแล้วไม่สามารถจะเข้าไปสงบได้ ไม่สามารถที่จะปล่อยวางอารมณ์อันหยาบเข้าถึงอารมณ์อันละเอียดได้ เพราะความสุขที่แท้จริงนั้น เป็นความสุขที่ เกิดขึ้นจากจิตใจของเราที่ได้รับการอบรม มีสติมีปัญญาเข้าไปช่วยเหลือ รักษา จิตใจของเรานั้น ให้ปล่อยวางอารมณ์ที่เป็นเครื่องกระทบกระเทือนและเป็นเครื่องเศร้าหมอง เป็นเครื่องก่อกวนจิตใจไม่ให้สงบ เครื่องเศร้าหมองที่ผลักดันจากจิตใจไม่ให้สงบนั่น เป็นมูลฐานอันสำคัญเรียกว่าอกุศลมูล อกุศลมูลฐานที่ผลักดันเกิดขึ้นจากจิต เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ล้วนแต่ผลักดันจิตไม่ให้สงบ ทำจิตให้มัวหมอง ทำจิตให้ลุ่มหลงมีความปรารถนาอารมณ์วัตถุต่างๆ ทำให้จิตคล้องในอารมณ์ต่างๆที่ตนเห็น คล้องในความชอบคล้องติดอยู่ในความชัง เลยกลายเป็นสังขารปรุงแต่งอันหยาบขึ้นมากลายเป็นกายกรรมการกระทำ โดยอำนาจแห่ง อกุศลจิตนั่นหนุนหลัง ถ้ามีอกุศลจิต ประกอบไปด้วยความโลภปรารถนาอันแรงกล้า มันก็ย่อมกระทำกรรมที่ผิด ถ้าความไม่พอใจก็เกิดพยาบาท นี่เป็นเครื่องผลักดันทุกข์ให้เกิดขึ้นเวรกรรมให้เกิดขึ้น แก่บรรดา ผู้ปรารถนาความสงบสุขทั้งหลาย พึงเข้าใจให้ถูกต้องไม่ใช่มาจากอื่น ไม่ใช่มาจาก เทวบุตรเทวดาดินฟ้าอากาศ มาบันดาลให้เป็น พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงแก้วิธีนั้น พระองค์แก้จิตใจของพระองค์ ให้ออกจาก ความอยาก มาสู่ความละเอียด ออกจากจิตใจไม่ดี มาปรับปรุงจิตใจให้ดี ตอนนี้เราก็ไม่มีอุปสรรคอะไร เราสามารถจะแต่งใจของเราให้ดีได้ เรานั่งอยู่ที่ปลอดภัย ภัยที่จะก่อกวนจิตใจของเรา จากภายนอก ไม่มีแล้ว นอกจากผลักดันขึ้นในอารมณ์จิตใจของเราภายใน เกิดจากจิตใจของเราเองสร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราต้องกำหนดมีสติเข้าไประลึกรู้จิตใจของเรา แล้วมาแต่งใจของเราให้ดี ด้วยเอาคุณพระพุทธเจ้า มาเป็นเครื่องฝึกอบรม ด้วยนามชื่อว่าพุทโธ คำว่าพุทโธนั้นเป็นชื่อของ ธรรมชาติ ที่บริสุทธิ์ ธรรมชาติที่เบิกบาน ธรรมชาติผู้ไม่หดหู่ คือเป็น ผู้ตื่นอยู่ เห็นอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อระลึกพุทโธแล้ว พระพุทธเจ้านั้น พระองค์ชอบสงบเราก็ยินดีในสงบ พระพุทธเจ้านะพระองค์ชอบสำรวมเราก็พยายามระลึกด้วยความสำรวม พระพุทธเจ้าพระองค์ไม่ชอบเพ่งเล็งไปข้างนอก พระองค์ชอบดูจิตใจว่าเวลาปัจจุบันนี้จิตใจของเรา มีความสุขหรือความทุกข์ จิตใจของเราสงบหรือไม่สงบ เราพยายามกำหนดรู้ ส่วน สงบก็ตามไม่สงบก็ตาม เราก็พยายามรู้ไปก่อน ไม่ต้องไปแต่งอะไร ยิ่งแต่งเท่าไรยิ่งไม่สงบ ยิ่งอยากเท่าไหร่ก็ยิ่งไม่สงบ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็มีแต่สำรวมกับละกับพุทโธอย่างเดียว ไม่ให้ ความอยากผลักดันขึ้นมาอยากสงบบ้างอยากรู้บ้างอยากเห็นบ้าง ความอยากนี้ท่านเรียกว่าตัณหา เมื่อตัณหามันปรุงขึ้นมาแล้วไม่มีทางที่จะให้จิตใจของเราสงบได้ เพราะฉะนั้นเราทำด้วยความสบาย รู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามเห็นก็ตามไม่เห็นก็ตาม พุทโธเรามีอยู่ ที่พึ่งเรามีอยู่เราก็เอาพุทโธนี่แหละเป็นที่พึ่ง ที่พึ่งอย่างประเสริฐเป็นที่พึ่งอย่างอุดมสูงสุด แม้แต่หายใจเข้าก็นึกพุทโธหายใจออกก็พุทโธพุทโธ ระลึกไประลึกไปจิตใจของเรา ถ้าหากว่าไม่มีความ อยากอันอื่นมาผลักดัน จิตใจให้ปรุงให้แต่งขึ้นมามันก็ค่อยละเอียดสงบไปเอง ค่อยขาดจากอารมณ์ภายนอก เมื่อขาดจากอารมณ์ภายนอก จิตก็ไม่ฟุ้งซ่าน ยังเหลือแต่พุทโธอันเดียว ตอนนี้จิตเตรียมจะเข้ารวมเป็นสมาธิ ก่อนจิตจะรวมได้คล้ายกับนอนหลับ การนอนหลับของคนเราท่านยังมีทุกข์ครอบงำอยู่นอนไม่หลับ ถ้ามีความฟุ้งซ่านครอบงำอยู่ก็ไม่หลับ ก่อนจะหลับมันต้องขาดจากอารมณ์สุขและทุกข์และฟุ้งซ่านต่างๆเกิดความเบากายเบาใจขึ้นมาเตรียมเคลิ้มจะหลับลงไป ชั้นใดก็ดีจิตจะรวมเข้าสมาธิ ก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกัน แต่จิตเป็นสมาธินั่นมีสติกำกับในจิต เพราะฉะนั้นโมหะความหลับนั่นเกิดขึ้นไม่ได้ แต่มีอารมณ์อันเดียว เกิดความ ปีติเกิดความสุขเพราะเราไม่หลับ การนอนหลับไม่มีรู้สึกว่ามีความสุขหรือความอิ่ม ถึงมีอยู่ก็ไม่มีใครไปรับรู้ เลยไม่เกิดปัญญาไม่เป็นหนทางออกจากทุกข์ได้ เพราะแม้แต่สัตว์มันก็หลับได้โดยธรรมดาธรรมชาติ แต่ทำสมาธินั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ฉลาด มีสติความเลิกรักษา พุทโธนั้นเข้าไปจนถึงที่ ฐานของจิต เข้าถึงห้องที่อยู่ของจิต เพราะฉะนั้นถ้าหากสติได้เข้าไปถึงที่เหล่านั้น แล้วสามารถรู้เห็น เรื่องต่างๆของจิต จะกลายเป็นให้เกิดปัญญา ความรู้จริงขึ้นมา พร้อมประกอบไปด้วยความ สงบ ไปด้วยความผ่องใสในกายและจิตใจ เพราะฉะนั้นผู้ที่ได้รับความสงบแล้วจึงมีศรัทธามีความเพียรมีความพยายามยิ่งกว่าคนไม่เคยสงบ ยิ่งผู้ที่ได้ความสงบมากได้ความสุขมากจากการสมาธิการปฏิบัติมากเท่าไหร่ ยิ่งมีความเพียรพยายามมากทุกทีตามลำดับ เพิ่มความเพียรพยายามเพิ่มการลงทุน ยิ่งไม่ประมาท เพราะเหตุใดถ้าเราเห็นความสงบความสุขจากความสงบมากเราก็เห็นความ ทุกข์ที่เกิดขึ้นจากความไม่สงบมากเช่นเดียวกัน เราเห็นคุณในการประพฤติธรรมการปฏิบัติธรรมมีประโยชน์มีความ สงบในทางจิตใจยิ่งเห็นโทษเห็นทุกข์ของโลก ของสังขารโลกมากขึ้นมากขึ้น ให้เกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดคลายยินดีมีไม่มีความปรารถนา เพราะฉะนั้นพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านตัดความโลภความโกรธความหลงด้วยเห็นทุกข์ภัย เพราะ มีความสุขในทางธรรม เป็นเครื่องตัดสิน เป็นที่ยึดที่หน่วงที่พึ่ง เพราะท่านมีที่พึ่งทางธรรมแล้วท่านจึงตัดทางโลกได้ แต่เราไม่มีที่พึ่งทางธรรมไม่มีที่พึ่งอย่างอื่นเราก็ต้องอาศัยโลกไปก่อน เมื่อเราทั้งหลายพยายามอยากจะให้พ้นจากโลกเข้าไปถึงธรรมตามหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เรากลับหันมาดูจิตใจของเรา อบรมจิตใจของเราให้ตั้งอยู่ใน ธรรมอันมั่นคง ตั้งอยู่ในธรรมอัน ให้เกิด สติเกิดสมาธิเกิดปัญญา จะได้นำมาซึ่งความสงบสุขวิเวกดังกล่าวแล้ว ขอให้เราทั้งหลาย เพียรพยายาม ฝึกไปสั่งสมความรู้ของเรา เมื่อเต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้วเราก็สามารถที่จะ พึ่งทางธรรมได้รู้ธรรมเห็นธรรมได้ เมื่อ ผู้ปฏิบัติ อื่นเขารู้ได้เห็นได้เราก็ต้องรู้ได้เห็นได้เพราะธรรมธาตุอันเดียวกัน มีธาตุรู้เช่นเดียวกัน ขอให้เราทั้งหลายเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท พยายามสอดส่องมองรักษาจิตใจของเราให้ดี ผลดีจะคืบคลานเข้ามาให้เราได้ศึกษาได้รู้ได้เห็น แจ้งประจักษ์ในจิตใจของเราสิ้นสงสัย มีศรัทธาเชื่อมั่น ในการกระทำของเราเอง เราเห็นชัดเรียกว่ากรรมเป็นของของตนในทางส่วนที่ดีเราก็เห็นในส่วนที่ไม่ดีเราก็เห็น เพราะเราได้ผ่านมาแล้ว ในส่วนผิดและส่วนถูก ไม่มีใครไม่เคยผิด องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ได้หมุนเวียน วนเวียนอยู่ในวัฏสงสารแสนสาหัส เช่นเดียวกันเหมือนกับเราท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นพระองค์จึงสามารถกำหนดรู้ทุกข์เพราะทุกข์มีมาแล้ว ซึ่งเป็นอริยสัจของจริงอย่างประเสริฐ เราทั้งหลายถึงทุกข์จะมีเหมือนกับเช่นเดียวกันกับพระองค์ เช่นเดียวกันกับพระอริยเจ้าทั้งหลาย แต่เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ว่านี่คืออะไร ไม่สามารถจะเป็นอริยสัจ ให้เกิดความสลดสังเวชนิพพิทาเกิดความเบื่อหน่าย แก้ไขความลุ่มหลงที่มีอยู่ในจิตใจของเราได้ อันนี้เพราะเราขาด การประพฤติธรรมที่ถูกต้องตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เรายังทำไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ ไปด้วยศีล ยังไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยสมาธิ ยังไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยปัญญา ถ้าเราทั้งหลายทำ มรรคหนทางทั้งสามอย่างให้สมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว เราคนหนึ่ง อยู่ในจำพวก ที่รู้ธรรมเห็นธรรม มีพระธรรมเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งใดสงสัยในจิตในใจ เพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลาย จงพยายามกำหนดรู้ธรรม ที่มีอยู่ประจำในจิตใจของเรา ในปัจจุบันด้วยเป็นผู้มีสติเข้าไประลึกบริกรรมทำภาวนาพุทโธพุทโธ แต่งใจของเราให้ดีด้วยศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ว่าเราได้มาประพฤติปฏิบัติในธรรม คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระบรมครู ผู้เป็นพระอรหันต์ มีกายวาจาใจสะอาดบริสุทธิ์ หมดจดจากเครื่องเศร้าหมอง มีความโลภความโกรธความหลง มีสถาบันไหน ที่อาจารย์ผู้สอน บริสุทธิ์ สิ้นความโลภความโกรธความหลง เหมือนกับสถาบันในพระพุทธศาสนา เราควรให้ความสำคัญอันนี้ให้มากและเพื่อจะได้นำ ประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องด้วยความไม่ประมาท ให้ทันแก่กาลเวลา เหมาะสมแก่กาลแก่เวลาชีวิต จิตใจของเราที่อำนวยความสะดวกพอที่จะทำได้ เพราะอนาคตข้างหน้าไม่แน่นอน เราทราบไม่ได้ ว่าเราจะได้ทำ ปฏิบัติสะดวกอยู่อย่างนี้หรือเปล่า เพราะสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง พระพุทธเจ้าจึงเตือนนักเตือนหนา อย่าให้เราทั้งหลายเป็นคนประมาท เพราะความประมาทไม่ดีเลย ให้เดือนปีล่วงไปเปล่าไปเปล่า โดยเราไม่ได้ ฝึกจิตใจของเราให้มีกำลังต่อสู้ กับภัยในวัฏทุกภัยในวัฏสงสารที่ดักรอเราข้างหน้า มีอยู่ตลอดเวลาพอถึงเวลานั้นเราจะมีอะไรช่วยเหลือเรา ไม่ใช่เราจะมีความสุขไปข้างหน้า เรามีแต่จะทุกข์ไปตามลำดับความสุขมันหมดไปหมดไป ถึงวัยชรามากก็ยิ่งทุกข์มากแต่ก็ชราเป็นทุกขามรณะเป็นทุกขัง ความแก่ชราเป็นทุกข์เราสวดอยู่เสมอ ถึงความตายก็ยิ่งทุกข์อีก แม้แต่เราหายใจสะดวกสบายอย่างนี้ก็ยังทุกข์ พอถึงเวลานั้นมันจะทุกข์ขนาดไหน ถ้าเราไม่ได้ฝึกจิตใจอดรมในเดี๋ยวนี้เราก็จะดิ้นรนไม่มีที่พึ่ง ถ้าเราได้อบรมสมาธิจิตใจของเราเข้าไปสงบ มั่นคงแล้วทุกข์เหล่านั้นไม่ครอบงำจิตใจได้ เราก็จะได้ไปอย่างมีความสุขอย่างองอาจ เหมือนกับผู้ที่ได้ฝึกฝนมาดีแล้วได้ชัยชนะ มัจจุราชไม่สามารถครอบงำจิตใจของเราได้ เราสามารถไปอย่าง นะผู้มีชัยชนะ เดินทางอย่างผู้มีชัยชนะ อยู่อย่างผู้มีชัยชนะ เพราะฉะนั้นขอเราทั้งหลายเพียรพยายาม ดังบรรยายมาให้ภาวนาต่อไปอีกสมควรแก่เวลาและจะค่อยเริ่มพร้อมกัน